วันนี้ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมทองสวรรค์ของเรานะครับ บ้านหันเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เราจะทำการปล่อยปลานะครับ นักร้องเสียงอ้อนครับมอนมหัศจรรย์ครับ มีปลาอะไรมั่งเอ่ยวันนี้
วันนี้เรามี ปลาอะไรอ่ะ
ปลา
ปลาทับทิมเหรอ
ทับทิม
หนึ่งถุง แล้วก็เป็นปลานิลนะฮะ
ปลานิล
ปลานิล ตัวนี้ก็จะเป็น ปลาดุกนะครับ
โอเค
ปลาดุก นี่ปลาอะไรบ้าง อันนี้ปลาอะไรเนี่ย เทียน
เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยแล้วนะครับเพราะว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้บริจาคเข้ามานะครับแล้วก็ ปล่อยปลานะครับ และขอบคุณไปยังท่านที่มีอุปการะคุณที่ ค่า หัวอาหารปลามาก็แล้วกันนะครับติดต่อได้ที่คุณพ่อวิจารณ์ เลยครับ นี่นะครับสระเราก็ใหญ่ใช้ได้นะครับยาวไปถึงตรงนู้นนะครับ รู้สึกว่าท่านมอนจะมีปัญหาในการเปิด ปลาครับ ไปได้
ทับทิมครับ
จับข้างหนึ่งจับมุมหนึ่ง ทับทิมลงก่อนเลยนะครับ สุกมัน ไปแล้ว เก็บยางไว้น้ำเก็บยางไว้น้ำ
ปลานิลครับผม
ปลานิลครับ ปล่อยเลย ไป ยังตัวเล็กนะครับ ก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่มีอุปการะครับ จะ เปลี่ยนสัตว์นะครับอาหารไก่หรือเป็ดครับ
ปลาดุกครับ
ติดต่อได้ที่คุณพ่อนะครับวิจารณ์อินทรักษ์ได้เลยครับนี่ปลาดุก สวยงาม เหลืออีกหนึ่งถุงครับ กี่ถุงนะเมื่อกี้
สามถุงครับ
ถุงใช่ไหมทั้งหมดใช่ไหม
มีสี่ถุง
ถุงเหรอ
ครับผม
โอ้มาอยู่ที่ใหม่มีความสุข มีความสุขไม่อึดอัดนะครับ อยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ
สุดท้ายนะครับปลา
ปลอดภัย
กระ
มาดูกันเลย ครับ โอ้ยนี่ โอเค ลากันไปก่อนครับ
บ๊ายบาย